คือตอนนี้6:15ทุกคน ต้องบอกว่าคือมาถึงโรงเรียนเช้ามาก
20แล้วครับ
6:20เหรอ จะรีบ ดูท้องฟ้าเนี่ย เนี่ยทุกคนฟ้าไม่สว่างเลยพี่ธีมาโรงเรียนแล้วอ่ะ
ขอไปอ่ะนะ
อ่ะบ๊ายบายไม่เห็นมากอดเลย
อืม
มากอดก่อนได้ไหมอ่ะ
นี่
คือวันนี้พิธีมาเช้ามากทุกคน 6:15ถึงโรงเรียนทุกคนดู มืดอยู่เลยอ่ะ โหครั้งแรกแล้วแม่จะมาเช้า อะไรขนาดนี้ทุกคน เมื่อเช้ามาเช้ามากค่ะทุกคน มาถึงตอน จริงๆแล้วอ่ะ 6:10แล้วก็ไปยูเทิร์นรถกลับมา ก็มาถึงประมาณ 6:15เข้ามาในโรงเรียน เมื่อเช้ามันมืดมาก คือพี่ธีเขาก็เดินขึ้นตึกไปแล้วแหละ คือเราก็แอบเป็นห่วงไงจนไม่กล้าไปอ่ะ รอแบบแสงออก ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็จะออกจากนอกโรงเรียนแล้ว ตอนนี้จอดรถอยู่ที่ลานจอดรถค่ะทุกคน เนี่ย เขากำลังเดินเข้าโรงเรียนกัน แล้วก็ จะกลับ ด้วยความเป็นห่วงพี่ธีเขานะ แล้วก็จะนั่งอยู่ในรถนะ ไม่หรอกก็คือมีการโพสต์คลิปอัพคลิปนะคะ มันก็เป็นงานประจำเราเนาะ เป็นงานหลักเรา ทำอะไรเสร็จแล้วก็ลงคลิปเนี้ย เมื่อเช้าบรรยากาศดีมาก เสียงนก เสียงกา แล้วตึกนี้นะมืดไปหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู นะเขากำลัง อะไรนะ เขากำลังเดินข้ามกันนะ เนี่ยไอ้ตรงที่คนเดินข้ามเยอะๆนี่ค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปเมื่อเช้าไปอ่ะ คือมันไม่มีใครเดินสักคนเลยค่ะทุกคน แต่ถามว่ามีรถไหมมันก็มีนั่นแหละ แต่ว่าพี่ธีเขา ด้วยวัยเขาด้วยตึกเขาอ่ะ ตึกยังมืด ตึกยังไม่เปิดไฟยังไม่มีคนมาแล้วพี่ธีก็มาเป็นคนแรก เอาละค่ะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีทำให้เขาอยากมาเรียน อยากมาเช้า อยากมามีกิจกรรมตอนเช้า อยากเดินซื้อขนม อยากเริ่มทานอะไรที่โรงเรียนแล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องให้ผู้ปกครองมาด้วย ก่อนอันนี้ก็ยังคือมีต้องไป มีต้องไป มีต้องไปทานข้าวที่หน้า หน้าโรงอาหารในโรงเรียนให้มาส่งกว่าจะขึ้นบางทีก็ไม่เป็นไรหรอกมีไม่เป็นไรหรอกยังไม่ขึ้นเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้อง จะเดินลงรถไปส่งก็บอกไม่ต้อง คือทุกอย่างให้จบในที่รถ <laughs> สวัสดีในรถก่อนในรถ นะ แต่ก็ไม่ได้คุณแม่ก็ไม่ยอมก็เปิดประตูลงไปยืนส่งลูกค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ สวัสดีวันพุธค่ะ สีโชคลาภการเงินมหาเสน่ห์ก็จะเป็นเขียวทุกโทนนะคะ ทุกคนวันนี้อย่าลืมนะ จัดไป